สวัสดีครับ วันนี้ช่องเกษตรไทย Family พาทุกท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกสายพันธุ์พริกไทยนะครับ ที่เหมาะสมที่จะใช้ในการปลูกนะครับ พริกไทยในประเทศไทยก็มีหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็น พันธุ์ซาลาวักนะครับ พันธุ์ซีรอนนะครับ และก็อีกหลาย ๆ สายพันธุ์นะครับ ซึ่งแต่ละพันธุ์ก็จะ มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป นะครับ อย่างที่สวนของเราเนี่ยนะครับ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นจังหวัดที่อากาศค่อนข้างร้อน ในการปลูกของเราเนี่ยครับก็เลือก พริกไทยที่เหมาะ นะครับ กับอากาศร้อนๆหน่อย แล้วก็เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างสวนของเราเองเนี่ยนะครับ ปลูกทั้งหมด ก็เกือบร้อยกว่าต้นนะครับ มีทั้งปลูกได้ปีครึ่งนะครับ1 ปีแล้วก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ3 เดือนนะครับ ที่เห็นผลแล้วตอนนี้ก็คือพริกไทยพันธุ์นี้ครับ ที่เราดูแล้วมันเหมาะสมกับภูมิอากาศที่จังหวัดชัยภูมิของเราเนี่ยก็คือพริกไทยพันธุ์ซีลอน นะครับ ต้นกำเนิดของพริกไทยพันธุ์ซีลอนเนี่ยนะครับ มาจากแถบของประเทศ ศรีลังกา นะครับ แล้วก็เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็แพร่หลายนะครับ จุดเด่นของพริกไทยพันธุ์นี้นะครับ คือ ลูกเขาค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวอยากให้กล้องเข้ามาดูตรงนี้นะครับลักษณะของผลเขาจะเป็น พันธุ์ยาวแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ ก็ยาวประมาณสัก จากเกือบ 20-30 เซนก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับการบำรุงนะครับ อย่างของเราเนี่ยนะครับ เราตั้งเป้าหมายว่าจะปลูกเพื่อจะ ขายเป็นพริกไทยสด นะครับ ดังนั้น พันธุ์ซีลอนเนี่ยก็เหมาะที่จะไปทำพริกไทยสดนะครับ พอตัดมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เอา เข้าสู่การทำอาหารนะครับ จะหน้าตาก็จะ น่าทานนะครับ แล้วก็รสไม่ได้จัดจ้านเกินไปนะครับ ก็กลิ่นหอมด้วย นะครับ เหมาะที่จะไปทำ ผัดเผ็ดนะครับ หรืออาหารต่างๆนะครับ ที่ แล้วแต่ท่านจะไปทำนะครับ เป็นพันธุ์ที่ผมเลือกแล้วกัน แล้วก็แนะนำนะครับ หลายท่านที่กำลัง คิดว่าจะปลูกพริกไทยพันธุ์อะไรอยู่นะครับ ขอแนะนำพันธุ์นี้นะครับพริกไทยพันธุ์ซีลอนครับ เหมาะสำหรับภูมิอากาศ ในหลาย ๆ จังหวัดของประเทศไทยครับ วันนี้สวัสดีครับ